โบ้
อืม ใหญ่จัมโบ้นะครับกุ้งผู้ใหญ่
เฮ้ยเอา
อืม หนึ่งบ่อนะครับเหลืออีกหนึ่งบ่อเนาะ กูจะเลี้ยงได้ขนาดนี้นานกันเนาะเจ๊เนาะ
ฮะ
ผู้ใหญ่ก็ใจเย็นเนาะ
เออ ใจเย็น ใจเย็นเหมือนทะเลแต่เค็มเหมือนแม่น้ำ <laughs> ฮะ มาขึ้นมาดู
ก็ใหญ่จริง
ใหญ่จริงใหญ่จริง เยอะตะกร้ามันเนี่ย
น่าจะเป็นตะกร้าสองตะกร้า
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
อืม
ความยาว
เอาเรื่องกล้ามยาวใหญ่ๆพอให้ลูกเล่นนะ
อืมโอเค <laughs> จะจับเป็นปุ้ง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว ถูกเปล่าหนึ่งสอง สี่ เจ็ดแปดเก้าตัว
ใหญ่ประมาณนี้นะครับ มาดูกุ้งในถังกันบ้างนะครับ ที่คัดออกมาแล้วนะครับเนี่ยนะครับกุ้งผู้ใหญ่เขาสองรุ่นปนกันนะครับ อันรุ่นเก่าก็เอาน้ำเข้าไว้นะครับเอารุ่นใหม่มาปล่อยอีกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะ ยกมา โอเค เรียบร้อย ตัวใหญ่นี่เอาไปขายที่แพนะครับให้ เอฟ ซี ดูนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับไปขายที่แพนะครับ กำลัง กำลังคัดกันอยู่แล้วก็ผู้ใหญ่ก็เอาไปปล่อยแล้วด้วย นี่กุ้งขาว อืม เล่นเลย อืม รุ่นนี้ไม่ช่างแล้ว ตักเอาไปเลย
ย้ายถังก่อน ยกอันนี้ไปนู่น เอาออกไปเยี่ยมใส่นู่นเอาขอก่อนขอก่อน
เอาหนูใส่มาพอพอ เออมาเลยเออ
อ่ะอ่ะยกถัง
น้ำจ้า
ยกถังนี้มานี่
แต่ทางนี้ดีกว่ามั้งน้ำดีหน่อย ทางนี้ดีกว่าน้ำดีหน่อย
ไม่พอสิ
ดีใจมา มาได้
น้องปล่อยแล้วเลี้ยงเลยไหม เลี้ยงหาเลยไหมปล่อยไปไหน
เลี้ยงทางก่อนเลี้ยงเลี้ยงทางก่อน
ตอนนี้มันไม่เลย
เออคือที่ไหวก่อนเลี้ยงปล่อยปล่อยหน่อยเดียวปล่อยขึ้นขาเดียวนะ
ก็
เลี้ยงนั่ง แล้ว แบบเลี้ยงตัวแม่จะไปขาย
มายังรถมาไม่มาเลยเว้ย
เนี่ย
เอาไปแล้ว
แต่กี้ขึ้นเนินเกือบเกือบเข้าคว่ำอ่ะ มันขับยากกว่ารถซาเล้งเนาะ
เออ
มันเป็นงองแงงงแงมันขับยาก
ตามนี้ลิง มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เออ
มาแล้วเว้ย
<laughs> ฮะ
มีเครื่องวิ่งวะ
แล้วมันน่ะบอกไหม ขายขายทองนะ ขายทอง
ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่นี่
ยกมายกไปหนูยกไป
อันนี้ไม่ถึงสิบโลนะ
ยกแล้ว ยกไปมันอยู่ยกไปก่อนยกไปก่อน
เนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยเออ
ไปเอาไปปล่อยอีกนะครับ มันเงียบดีนะผู้ใหญ่ในเครื่องมันเนาะ
เครื่องมันแน่นดีนะเนี่ย
เออ
เออ
ถามแน่นอน
บัลเล่เออบัลเล่บัลเล่ บัลเล่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวเองที่ไหนมา
หมาผู้ใหญ่ <laughs>
เขาทำที่สองเลยโอ้สองอันเลยสี่เลยนี่ โอ้นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่งถอดไปแล้วนี่
ถอดไปแล้ว
อ๋อ
แข็งเกิน
เออ
ของผมจริงเลย ไว้ไม่ไหว เดี๋ยวใครอยู่นี่วิ่งไปปล่อยบ่อเดียวมันวิ่ง
บ่อไหนผู้ใหญ่
อ่าบ่อที่ไปเมื่อกี้เนี่ยบ่อลูกแรก
เหรอ อ๋อ ไป
เนี่ยไม่ยกล้อแล้ว
<laughs> ผู้ใหญ่กับคนงานนะครับดูก็ทำนะครับไปแล้ว กำลังคัดอยู่นะครับคัดไปด้วยเอาไปปล่อยด้วยนะครับ นนเอาไปปล่อยนะครับ ตรงนี้กำลังคัดอยู่นะครับ แล้วก็เอาไปปล่อย บ่อใหญ่
มันล้าง หมดหมดแล้วหมดแล้ว
รถวิ่งเลย
อ่ะถึงการตัวแค่นี้ขายแล้วนะ
มาดู <laughs> ตัวใหญ่
นี่ ใจเย็นมากเลยอ่ะ เลี้ยงเป็นหนุกในในบ่อชาวเลยอ่ะ นี่เรียกคนที่ตากเนี่ยใจเย็น
ใช่
เราเย็นนั่น เราเดี๋ยวเรา
ตามบ่อใหญ่อีก
อ๋อ ไม่ไม่ลงไปบ่อยๆที่นี่ที่ไหนอ่ะ เออ ใหญ่เที่ยวไปเลย แล้วทำอะไรสนุกสนุกเลย ตังค์แค่
ใหญ่เป็นสิบกิโลแล้วแหละปลา
เออ เยอะนะ เยอะเหมือนกันนะ
โลละห้าพัน ตัวใหญ่อะสิบโลห้าพัน
ออกไปเลยเอาออกไปเลย
สิบโล
มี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 
ยังยังเดี๋ยวใจเย็นไม่ปล่อยบ่อนั่นนั่นน่ะ ปิดแล้วพอยัง ยังยังยัง ไม่ไหนไม่มี ขอจะได้ตัวนั่น มันดีด้วยนะ
คัดเอากุ้งรุ่นเก่าออก กุ้งเล็กเอาไปปล่อย
พอยัง
เอาโหลดผมเนี่ย โหลไปเอายกไปให้เปียกไป
ไหนดีเอาไปไหนดี
หืม เดี๋ยวเรา
ตามบ่อในบ้าน
บอกเออสวิงหนึ่งใช่ไหม แกบอกอยู่
ออกปะ ในบ้านแล้ว
เฮ้ย
มายังอ่ะ
ไปทางซ้ายเดินไปก็ฝั่งนู้นดี นี่ค่ะไป
เดี๋ยวเราแค่มากก็ได้ เสร็จเกือบเสร็จแล้วนะครับเหลืออยู่จะไป
อะไรอย่างนั้นอยู่น่ะ
คนงานเก็บอวนไปเรื่อยๆ ฮะ อืม มาดูนะครับกุ้ง ตัวใหญ่ ประมาณนี้นะครับ กำลังเก็บอวนนะครับ จะเสร็จแล้วเนาะประมาณนี้
ไปเลยไปเลย ไปหลบไปลูกไปหลบนู้น ไปหลบนู้นก่อน ไอ้กุ้งล้างวนล้างไปอย่าไปจับเอง
แล้วไม่มีเบียร์แล้วมันจะ
อืม มาดู
เอาเอาเอา
ปลายนาอีกนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวกินโค้กก็พอ
มันเป็นร่องอยู่ตรงนี้
โค้กก็พอแล้วเบียร์หยุดกัน
มันเป็นร่องตรงนี้เนาะนะครับ เป็นร่องน้ำอยู่นะครับกุ้งจะมาอยู่ตรงนี้สัก
ไอพี่กงพี่แกงมีป่ะเดี๋ยวแวะซื้อร้านเจ๊อ้อยเลยก็ได้
ยี่สิบโลได้นะครับประมาณยี่สิบโลได้นะครับ
เร็วเร็วเร็วกระโดดแล้ว
มารวมไว้ทิ้งมา
มันเป็นเลน กุ้งจมเลนนะครับ เก็บละเอียดอีกนิดหน่อยตรงนี้นะครับ
มึงเมียมึงไอ้ตัวไอ้พอแล้ว มึงแค่นี้พอแล้ว
ไอ้โซน มีเย็นไอ้โชยนี่ จับ
โอ้ก็ไม่ใช่จับกุ้งหรอกจับ
มาตรงนี้หน่อยเดียว น้ำออกนิดหน่อย แล้วก็จะดับเครื่องแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ มาเอาท่อขึ้นนะครับท่อขับไม่ได้ก็ใช้คนงานเข็นเอาอย่างนี้นะครับ อืม
โอ้ยมันไม่ไปเว้ย
เออ ขึ้นไปอีกเออขึ้นไปอีก
เอาขึ้นมาเลยเอา เอาเฮ้ยขึ้นไหม
ด้วย ท่อใหญ่ท่อมันหนักนะครับนะครับ ทำไมพร้อมใจกันมันขึ้นยากนะครับ อืมขึ้นมาแล้ว
เอาเป็นเลยเฮ้ย
อ่ะ
เอาหางไปนู่นหางไปนู่นแล้ว
เอาบิด บิดมาแล้วนะครับ ท่อมันจะเอาขึ้นยากแบบนี้นะครับ
โดนโดนโดนเล็กเล็กพอพอพอ
แกะเอากรงออกนะครับ เด็ดงานนะครับ อืม เออ เอากอออกเอาผ้าออกเออ
เอาคอก่อน กระเป๋า
เรียบร้อยครับก็จะประมาณนี้ ใช้คนเยอะหน่อยนะครับนาสิบสองมันหนักนะครับนะครับ
ผู้ใหญ่
ก็
กุ้งเยอะกันลองจุ๊บ เดี๋ยวรอได้ผู้ใหญ่ให้กุ้งห้าโลลอง
<laughs> จบกุ้งผู้ใหญ่บ่อแรกนะครับเหลืออีกบ่อหนึ่งนะครับเหลืออีกบ่อหนึ่งเนาะนะครับก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านให้กำลังใจนะครับ